แนะนำทีมงานก็พูดไปจากตรงนู้น นะครับถ้าพูดจากตรงนี้ต้องลดเสียงดนตรีลงเบาเกือบสุดเลยไม่งั้นเสียงจะแทรกเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ ลอง test เสียง ก่อนนะครับ เปิดไมค์ ฮัลโหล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 1 2 3 4ฮัลโหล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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สมมตินะครับ
ต้องไป test
เราจะลองบันทึกนะแผ่นซีดีปุ๊บทีนี้เป็นแผ่นซ้อมอาจารย์นะครับแผ่นที่อาจารย์ให้ไปก็เอามาใส่ นะครับกด Open ตรงนี้หรือเจ็บตรงนี้นะครับ
ไม่เห็นอะ
มันจะมีสัญลักษณ์เอาแผ่นออกอยู่หรอกนะครับถ้าใครมีเครื่องเล่น DVD ที่บ้าน นะครับ เวลาในการเดินของเครื่องตัวนี้มันจะนับถอยหลัง จาก74 70กว่า ไปจนถึง00นะครับแสดงว่าแผ่นนี้บันทึกได้ประมาณ74นาทีกว่าๆนะครับตอนนี้อาจารย์บันทึกไปแล้ว30แผ่น เหลือเวลาอยู่ประมาณ60นาที40วินาที นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เวลากด record นะครับให้กดปุ่มแดง พอกดปุ่มแดงปุ๊บ สัญลักษณ์ของการ record ก็จะขึ้นมาจะมีจุดแดง pause และ play ถ้ามีเสียงเข้าไปใน mix เท่าไหร่เมื่อไหร่ทันทีตัว pause มันจะหลุด พอหลุดปุ๊บตัวเลขมันก็จะเดิน เห็นไหมตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับหลุดขอให้กด pause ไว้ครั้งหนึ่ง กด pause ครั้งที่สอง track ก็จะเปลี่ยนไปอีก track หนึ่ง นะจาก31เป็น32ตัวนี้ก็มันจะไม่หลุดแล้ว นะครับวิธีการเช็คเสียงให้เช็คเสียงจากว่าเสียงระดับเนี้ยให้ตี เลเวลเนี่ยให้ตีขนาดไหนแต่อย่าให้มันเบาเกินไปหรืออย่าให้มันดังเกินไปจนตีแดงอย่างนี้ไม่เอา ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0หรือเบาขนาดนี้อย่างเงี้ยเบาอย่างเงี้ยได้ไหม ก็ลอง test ดู นะครับว่าเสียงให้มันตีในระดับไหนถึงจะโอเค แต่ที่แน่ๆให้รู้ว่า1เบาเกินไปอย่างนี้ก็ไม่ได้หรือแรงเกินไปอย่างนี้ก็ไม่ได้ นะครับอย่างนั้น โอเคนะ แล้ว อาจารย์จะสาธิต คร่าวๆให้ดูเรื่องของแท็กแนะนำทีมงาน นะครับ
อ๋อที่แบบตามวง
พรุ่งนี้ห้องจะชนกันนะครับ
พรุ่งนี้ตอนเช้า ครึ่งเช้าครึ่งบ่ายไม่ใช้
เหรอครับ เที่ยงนี่จะเลิกหรือยัง
เที่ยงเลิกแล้ว
ถ่ายสอง
งั้นผมเอามาสอนต่อตอนเที่ยง
เออ
พ่อบ่ายสองจะประชุมเรื่องการเลื่อนเงินเดือน
อ๋อ
เขาให้สิ้นสุดที่5
กดตับ
เที่ยง
งั้นบ่ายสอง เที่ยง
ถ่ายหน้า
เรียนสอนต่อที่นี่ บ่ายสองจะประชุม
พอละ พักโฆษณา
นะครับ
ขายคนอื่น
เตรียมเพลงให้พร้อมนะครับ เช็คเสียงคนพูดก่อนฮัลโหลฮัลโหล1 2 3นิสาชนลียนันท์ วันละวีปวีนาสุนิสาอะไรประมาณนี้เมื่อเสียงโอเคแล้ว ตอนนิดหนึ่ง ฮัลโหล1 2 3 4ตอนนี้เสียงผ่านหูฟังไปแล้วเช็คเสียงแต่ถ้าเกิดเราไม่กด
เทสเฉย
record สัญญาณเสียงมันก็ไม่เข้า level ก็ไม่ตี เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะฟังเช็คเสียงนี้ให้กด record นะครับพอกด record ครั้งแรกปุ๊บเนี่ยสัญญาณมันจะหลุด